ถ้าหมอจริงๆถือกระเป๋าไปฉีดตามบ้านล่ะ
อุ้ย จริงๆแล้วการที่เราทำหัตถการนอกสถานพยาบาลนับว่าผิดไหมผิด จริงๆก็ผิด
ผิดกฎหมาย
อ่าผิดกฎหมายแต่ว่ามันจะมีในบางกรณีที่แบบว่าเป็นการ training ที่เขาจะ train อ๋อแต่เวลาเขา train เขาก็ train กันในสถานพยาบาลเนาะอืมเราก็จะ train กันตามโรงพยาบาลเนี้ยค่ะในการแบบหมอก็สลับกันฉีดหน้ากันเอง
อืม
เพราะว่าช่วงที่มา train ฉีดโบท็อกซ์อะค่ะมาก็สลับกันฉีดกับเพื่อนแต่ตอนนั้นมันอยู่ในสถานพยาบาล คราวนี้ถ้าเราไปถามกันว่าหมอสามารถไปฉีดหิ้วกระเป๋าไปฉีดตามบ้านได้ไหม ก็นับว่าผิดอยู่ดีเพราะว่านอกสถานพยาบาล
อืมแต่อาจเหมือนจะมีข้อยกเว้นมั้งเพราะว่าเราก็เห็นในละครนะ
เออ
เนาะเขาไปรักษาทานพญาที่บ้าน
อุ๊ย่ เออหิ้วแบบ
ท่านพญาครับท่านพญาจะป่วยแล้ว
อันนั้นเขาหมอแมะหรือเปล่าพี่กา
คุณหมอช่วยด้วยค่ะเป็นหมอจริงๆเลยถือไปเลย
หมอจริงเลยเหรอ
มีตากาชาดอย่างนี้เลยถือไปแล้วก็
โอ้ยละครอย่าไปคิดมากเลยพี่การ
เสีย ขอแสดงความเสียใจด้วยครับท่านพญาได้จากไปแล้วอะไรอย่างนี้
โอ้ไม่หรือว่าบ้านคนรวยเขาจะมีโซนที่จดเป็นสถานพยาบาลไม่แน่
ไม่ไม่ไม่มี
ไม่ได้
ถ้าตามกฎหมายสถานพยาบาลน่าจะไม่ได้แต่อาจจะมีข้อยกเว้น
สถานพยาบาล ใครรู้เรื่องนี้ก็เมนกันมาได้นะคะอันนี้หมอก็ไม่แม่นจริง
โอเคถ้าใครรู้นะครับว่าสมัยก่อนที่เขามีเป็นละครไปรักษาตามบ้านเนี่ยทำไมถึงสามารถทำได้ลองเม้นต์มาหน่อยนะครับ
ๆ